It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดวงความรักของพวกคุณประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เรามาพร้อมกับหัวข้อสรุปประเด็นสำคัญ 5 ข้อหลักๆ ที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เราจะมี 5 ข้อง่ายๆที่คุณจะได้ทำความเข้าใจ รวมทั้งยังเป็นแนวทางที่คุณจะได้สละโสดกับคนที่คุณอยากได้ก็คือคนคุยของคุณคนนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคนก่อนจะไปเริ่มต้นกันนะคะ อยากจะขอบคุณสำหรับทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe นะคะ ใครไม่กด subscribe don't forget to subscribe me ไม่อย่างนั้นคุณจะพลาดสิ่งดีจากช่อง Queen H ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงช่องนี้นะคะ และถ้าใครอยากรู้จักกันมากขึ้นนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันบน Instagram and Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะว่า 5 ประเด็นร้อนที่คุณต้องรู้ในเดือนมิถุนายนนี้มีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการรอคอยของชาวพฤษภไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ค่ะ ในข้อแรกตรงส่วนตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยบางอย่าง แล้วก็เป็นการรอคอยแบบที่เซ็งๆเบื่อๆหรือว่ามีความน้อยอกน้อยใจอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ารอคอยความชัดเจนกับเขา หรือคุยกันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็หายไลน์ไม่ตอบนะคะ เขาอาจจะห่างหายกับคุณไป 3 วัน 4 วัน หรือแม้กระทั่ง 1 วันนะคะ และนั่นทำให้คุณรู้สึกงอนและรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไปแบบช้ามากๆ และนั่นทำให้คุณเซ็ง เพราะว่าจริงๆ คุณอะไปช้ามันก็ไปได้นะ แต่นี่มันช้าเกินไปสำหรับคุณนะคะสำหรับ ในสิ่งที่คุณรู้สึกได้นะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันยังต้องรอเธออีกนานไหมนะคะ ฉัน ยังต้องรอเธออีกนานไหม นะ รอไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กว่าจะได้ status ที่มันชัดเจนสักทีนึงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเหมือนคุณกำลังจะเริ่มหมดความหวังแล้วนะคะ ควีนก็เลยอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า โอเค เขาอาจจะเงียบหายไป หรือเขาอาจจะเย็นชา หรือเขาอาจจะดูเปลี่ยนไป เพราะดูจากไพ่พลังงานของตรงนี้เนี่ย คนของคุณดูมีความเปลี่ยนไปอยู่ด้วย คุณก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย พอมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณก็กลัวว่าการรอคอยเนี้ย มันจะจบลงที่ความผิดหวัง ความเสียใจ นั่นคือสิ่งที่คุณกลัวนะคะ ทีนี้ถัดมาค่ะ ควีนก็อยากจะพูดนะคะในประเด็นที่2ก็คือเมื่อเดินออกจากชีวิตจึงได้ตระหนักรู้บางอย่าง นั่นคือการที่เขานะคะได้ลองเงียบหายไปจากคุณ หรือการที่เขานิ่งๆ หรือการที่เขาแบบเย็นชากับคุณ หรือการที่เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันคือการที่เขาพยายามตีตัวออกห่างหรือว่า step back แต่การทำสิ่งนั้นควีนมองว่า นั่นคือสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้ถอยออกมาค่ะ มันจะทำให้เขาเกิดการตระหนักรู้กับตัวเองว่าเขากำลังจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป ซึ่งก็คือคุณ และแน่นอนว่า เขาไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเดินออกไปจากชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงกี่วันหรือกี่อาทิตย์ก็ตามนะคะ แต่การเงียบหายไปเนี่ยมันทำให้เขาได้ตกตะกอนกับตัวเอง และรู้ว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาขนาดไหน เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ได้คุยกับคุณ หรือช่วงเวลาที่คุณทำให้เขายิ้มได้ แล้วเขายังคิดถึงแพลนดีๆ ที่จะทำร่วมกับคุณก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะคุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ อยากที่จะไปร้านกาแฟไปคาเฟ่กับคุณ หรือว่าอยากจะให้คุณนะคะ นวดให้อะไรเงี้ยเหมือนเขามโนถึงภาพเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น ทั้งที่ไม่รู้ว่า จะเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ติดโควิดอยู่แล้ว อีกอย่างบางคนคือรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภกำลังเดทอยู่กับคนต่างชาติคนระยะไกลด้วยสำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นอยู่ในโซนแบบ <coughs> สวีเดนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ควีนรู้สึกได้นะคะณตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามนะคะ ถ้ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเนี่ย เขารู้สึกว่าการที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณ คือการที่เขากำลังตัดโอกาสตัวเองอยู่ และตอนนี้เขาเริ่มตระหนักรู้ได้แล้วว่าเฮ้ยคุณคือคนสำคัญและทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้ว เขาจะปล่อยให้คุณเหงาหรือปล่อยให้คุณเสียใจแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยนำมาสู่ประเด็นร้อนข้อที่3ก็คือการกลับมาอีกครั้งของคนคนนั้นจะทำให้คุณยิ้มได้ค่ะ ควีนมองว่าหลังจากที่เขาได้ step back ถอยกลับไปดูแลใจตัวเอง หรือว่าไปทบทวนกับตัวเองแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มมีการตระหนักรู้เกิดขึ้น และเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณค่ะ อาจจะเป็นข้อความนะคะ เล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ หรือว่าเพลงเพราะๆหรือแม้กระทั่งรูปอาหารตีเนียนส่งมาให้คุณค่ะ หรือเขาอาจจะส่งข้อความมาทำนองที่ ชวนนึกถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนั้น คิดถึงตอนนั้นจังเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามการติดต่อของเขานะคะ อาจจะติดต่อผ่านเพื่อน หรือให้เพื่อนติดต่อมานั่นแหละ แบบเฮ้ย เพื่อนฝากมาบอกคุณนะคะ อาจจะเป็นเคสนี้ หรืออาจจะเข้ามาตีเนียนเลยค่ะ ติดต่อทั่วไปตามปกติค่ะ อย่างไรก็ตามเขามีการไปปรึกษากับเพื่อนของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาควรจะทำอย่างไรดีถึงจะง้อคุณนะคะ เพราะคุณดูงอนอยู่ด้วย เขารู้สึกได้ว่าคุณงอนนะคะ ดังนั้นควีนเลยรู้สึกว่าโอเค การกลับมาของเขาจะทำให้คุณยิ้มได้ แต่ว่ามันไม่ได้มาพร้อมกับ committed relationship อันเนื่องจากเขายังไม่ ready เขายังอยากที่จะ get to know you more แล้วก็เป็น like a friend เป็นเพื่อนไปก่อน คุยแบบเป็นเพื่อนแบบ แต่เป็นเพื่อนที่ไม่สนิทใจ <laughs> เป็นเพื่อนที่แบบว่า ค่อยๆดูกันไปนะคะ ค่อยๆสานสัมพันธ์ กันไปนะ แน่นอนว่าคุณไม่ได้อยู่ใน friend zone แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกที่โรแมนติกต่อคุณค่ะ แต่เขาบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นจากเพื่อนไปก่อน เพราะว่าเขาอาจจะกลัวความผิดหวังและกลัวความเสียใจด้วย เขาถึงเลือกที่จะเดินหายออกไปจากชีวิต แต่จะกลับมาใหม่ในรูปแบบของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถัดมานะคะ ประเด็นร้อนข้อที่ 4 ที่ควีนจะบอกเลยก็คือ ถ้าหากว่าคุณเหงานะคะ ลองหาจุดสมดุลของตัวเองค่ะ แน่นอนว่าในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะรู้สึกเหงา รู้สึกเซ็งๆ รู้สึกงอนนะคะ เนื่องจากความไม่ชัดเจนของผู้ชายที่คุณคุยอยู่ หรือคนที่คุณคุยอยู่ หรือว่า มันแบบมันเบื่อเบื่อมันเซ็งๆค่ะ แนะนำว่าถ้าคุณรู้สึก lonely นะคะ feeling alone ค่ะ it's very important to find something to do ลองหาอะไรทำแล้วก็ ลองกลับมา balance ตัวเองอยู่ในจุดที่สมดุลของตัวเองก็คือทั้งอารมณ์ negative และ positive ให้มันอยู่ในจุดสมดุล balance กันไม่ให้มัน negative มากเกินไปนะคะ คุณควร ลดความ negative แต่เพิ่มความ positive เข้ามาในชีวิต มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมค่ะไพ่แนะนำว่าให้คุณนะคะ ลองไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่มันเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ ลองกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าคุณต้องการอะไร ถ้าคุณเหงาลองอ่านหนังสือดูนะคะ จะช่วยได้ค่ะ เพราะว่าความเหงาของคุณจะนำมาสู่ความคิด negative แล้วพอความคิด negative จะยิ่งทำให้ทุกอย่างช้าลงไปจากเดิม อย่างเช่นสมมุติว่าเขาควรจะติดต่อมาในเดือนมิถุนายน กลับกลายเป็นว่าพอคุณคิด negative ปุ๊บมันอาจจะ late ไปนานกว่านั้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่คุณต้อง balance อารมณ์ negative ของตัวเองเนี่ยให้มันอยู่ในจุดที่แบบโอเค ไม่เยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะแสดงความรักของคุณนะคะ ให้กับคนคนนั้นบ้างให้เห็นบ้างนะคะ และไพ่ยังขึ้นมาว่าคุณควรจะ harmonize กับตัวเองด้วยนะ ควรจะเลือกอะไรที่มันทำให้คุณมันดีต่อใจอะ่ะ ไม่ใช่อะไรที่มันรู้สึกลบ รู้สึกว่าจะต้อง toxic ตลอดเวลานะคะ ไพ่แนะนำให้คุณนะคะ รู้จัก it's very important to empathize, remain non-judgmental as well คืออย่าตัดสินคนอื่นอย่างทันที อย่าตัดสินเขาอย่างทันทีจนกว่าเราจะได้รับฟังความจริงจากเขานะคะ เพราะการตัดสินของคุณคือการมองผ่านประสบการณ์ของคุณไม่ใช่ประสบการณ์ของเขา เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณ คิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่คุณต้องจัดการตัวเองค่ะ นอกจากนี้นะคะไพ่ยังแนะนำให้คุณนะคะได้ลองที่จะเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยหรือพบปะกับคนใหม่ๆ จะช่วยให้คุณคลายเหงามากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะไปทำให้คนคนนั้นชอบคุณแล้วมันจะบาปไม่ใช่ค่ะ แค่ลองเปิดโอกาสให้สร้างมิตรภาพใหม่ๆ คุยกับคนใหม่ๆ จะได้มองเห็นมุมมองใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้คนคนนั้นมาเป็นแฟน เราก็อาจจะได้เพื่อนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่คุณกำลังรอคนคนนี้ค่ะ และประเด็นร้อนข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือความสุขอยู่รอบตัวคุณค่ะ You got this one is happiness นะคะ and successful outcome to your problems and the last one is someone working against you behind your back นะคะ happiness แปลว่าความสุขค่ะ ความสุขหมายความว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังได้รับความสุข และความสุขกำลังรอคุณอยู่ มีความสุขที่กำลัง ล้อมรอบคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกทุกข์ใจหรือเหงามากมายนักเนี่ย ลองโฟกัสที่ความสุขเล็กๆ น้อยๆของตัวเองสิ การได้กินข้าวที่แม่ทำ หรือการที่ได้ฟังเพลงโปรดที่ชอบ เพียงแค่นี้ก็เป็นความสุขของคุณได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าละเลยความสุขเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ ในระหว่างที่คุณรอความชัดเจน หรือรอการติดต่อจากคนคนนี้นะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ค่ะ Key successful outcome to your problem ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหา หมายความว่าคุณกำลังจะแก้ปัญหานั้นได้ ขอให้คุณ stay positive มีสติ และตั้งใจเยอะๆนะคะ ตราบใดที่คุณยังเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในจักรวาล ปัญหาที่คุณเจออยู่มันเป็นเพียงแค่ฝุ่นผงค่ะ เพราะในที่สุดแล้วคุณจะแก้ไขมันได้ด้วยดี และมันจะผ่านไปได้อย่าง happy ending และแน่นอนว่าคุณก็จะได้รับความสุขที่กลับมาค่ะ ถ้าปัญหาคุณตอนนี้คือการรอคอยเขา คุณไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะในที่สุดเขาก็จะติดต่อหาคุณ และถ้าคุณรู้จักการสร้างความสุขให้กับตัวเอง การ balance ตัวเอง การแบ่งเวลาไปดูแลครอบครัว ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่รัก ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะคะ เพียงแค่นี้เนี่ย คุณก็จะเพิ่มโอกาสให้ตัวเองในการสมหวังกับคนคนนี้ เพราะตอนนี้แม้คนคนนี้อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการจริงจังในความสัมพันธ์ แต่ในอนาคต ถ้าคุณรู้จักการอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้ว ในวันหนึ่งคุณจะไม่ต้องการความสุขจากเขาอีกต่อไปและถึงตอนนั้นคุณกับเขาก็สามารถอยู่ด้วยกันได้แบบที่คุณก็สร้างความสุขให้กับตัวเอง เขาก็สร้างความสุขให้กับตัวเอง เมื่อความสุขของสองคนที่มารวมกันก็จะเป็นความสุขที่เป็น double อีกหนึ่งเท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้การอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดที่ไพ่เตือนมาเลยก็คือให้ระวังคนที่ คิดไม่ดีนะคะ นินทาลับหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรก็ระมัดระวังแล้วก็อย่าไว้ใจคนง่ายๆค่ะ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะไพ่โลกสวยของควีนมีบางอย่างอยากจะบอกค่ะ เดี๋ยวควีนจะสับให้ทุกคนดูนะคะว่าคำแนะนำของความรักคืออะไร แต่ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ โอเคไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกชาวราศีพฤษภเอ่ย Unrequited love ค่ะ There is not enough attraction or chemistry to keep the relationship going. Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance and new love. A new person has started your romantic feeling ค่ะควีนกำลังจะบอกว่า ไม่ว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่สมหวัง หรือคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวก็ตาม ลอง step back เหมือนอย่างที่เขา step back กลับมานะคะ กลับมาดูแลใจตัวเองให้ดี กลับมาตั้งสติกับตัวเองให้ดีนะคะ กลับมาลองมองเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่นๆดู แล้วคุณจะพบว่าคุณอาจจะมีความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา ที่สดใสกว่าเดิม หรือถ้าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ ลอง step back ถอยกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วลองดูว่ามันมีนิสัยไหนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันยังไปไม่รอด แล้วจัดการแก้ไขนิสัยนั้น เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้รับความรักครั้งใหม่ กับคนเดิมที่คุณอยากจะได้นะคะ ถ้าคุณต้องการค่ะ อย่างไรก็ตาม it's very important to stay optimistic about your love life. Optimistic แปลว่า positive หรือมองโลกในแง่ดีนะคะ ให้คุณยังคงมองโลกในแง่ดีของความรักไว้ เพราะคุณรู้ว่าจริงๆ แล้วคุณ deserve love และ you already deserve great love story ดังนั้นอย่าได้กังวลใจใดๆ ถึงแม้ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่สมหวังในเดือนมิถุนายน แต่นั่นไม่ได้การันตีว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องนกตลอดไปนี่นา เพราะฉะนั้นนะคะ รักตัวเองไว้เยอะๆค่ะ คิดบวกด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกับคนเดิมหรือคนใหม่ก็ตามค่ะ เอาละค่ะก่อนจากกันนะคะควีนขออนุญาตทิ้งไพ่อาหารไว้นะคะให้คุณไปรับประทานกันนะคะ ใบแรกนะคะที่คุณต้องงดในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็คือ the cast iron นะคะ สิ่งนี้คือแป้งนาบกระทะอาหารจำพวกแพนเค้กนะคะ อะไรที่เนยราดกระทะอะไรเงี้ย แล้วก็ โตเกียว เครปงดก่อนนะคะ ในเดือนมิถุนายนแต่ให้ทานนี่เลย ไก่นะคะ ไม่ใช่ไก่ทอดนะคะ จะเป็นไก่แบบไก่ย่างไก่ ไก่อะไรไก่งวงได้หมดเลยนะคะ จัดไปเลยค่ะกินไก่นะคะ จะดีค่ะช่วยเสริมดวง กินพร้อมกับไอศกรีมนะคะ ช็อกโกแลตซันเดย์นะคะ สิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังให้ดีในเดือนมิถุนายนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะควีนหวังว่าคุณจะได้ positive message จากควีนไป และควีนขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกคนที่มีคนคุยนะคะ ขอให้คุณสมหวังนะคะ ในความรักไม่ว่าจะกับใครก็ตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ดูแล้วรู้สึกยังไงอย่าลืมแชร์ควีนฟังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ See you all in the next video ค่ะ Bye.